ก่อนอื่นเซิ้งสราญเก็บชมพู่หวานอำเภอคลองหาดจังหวัดคลองหาดของเรามีอะไรคะผลไม้
ชมพู่หวาน
มีอะไรคะหนึ่งมีชมพู่มีอะไรอีกคะ มีมะม่วงมีอะไรอีกลูก
ลำไยครับ
มีลำไยมีอะไรคะ
อ้อย
ฮะ
อ้อย
มีอ้อยเก่งมากเลยตัวเมื่อตัวเอง นะคะ ทีนี้แต่ อ้อยอย่างเงี้ยครูเย็นจิตก็ประดิษฐ์ท่ารำไปแล้ว เมื่อตอนปี58นะคะ หนุ่มสาวชาวไร่อ้อยทีนี้ก็จะมาเซิร์งอะไรคะเซิร์งมะม่วงอย่างนี้มันจะสวยไหม เซิร์งอะไรคะ เซิร์งมะเฟือง เซิร์งอะไรคะเมื่อกี้เซิร์งลำไยครูว่ามันก็ไม่นี่ครูก็เลย คิดว่าเราจะ เซิร์งชมพู่ดีไหมลูก ตั้งชื่อว่าเซิร์งชมพู่อย่างนี้เพราะไหม ไม่เพราะก็เลยคิดว่าเซิร์ง ชมพู่หวานมันต้องคล้องจองกับอะไรตั้ง ก็เลยตั้งชื่อว่าเซิร์งสรานเก็บชมพู่หวานอำเภอคลองหาดนะคะทีนี้ครูก็จะแจกเอกสารให้เธอดูแจกเอกสาร ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง มาฝั่งนี้ก็ได้นะลูกหนูครับหนูครับมาฝั่งนี้ก็ได้นะลูก เรียกตากล้อง นะคะที่มาของเซิร์ฟสลานเก็บชมพู่หวานอำเภอคลองหาดก็คือ ที่อำเภอคลองหาดของเรานะคะมันไม่มี ทะเลมันไม่ได้มี คลองหาดจริงๆที่ทำไมต้องบอกว่าเป็นคลองหาดนักเรียนเปิดดูเอกสาร เพราะว่ามันมีต้นมะหาดเยอะนักเรียน มานี่ได้ไหม ครูจะช่วยไม่ได้นะเว้นระยะห่าง มาตรการ9มีต้นมะหาดเยอะ มหาดเนี่ยมันเป็นแถวเลยเขาก็เลยตั้งชื่อว่าคลอง มหาด แต่ก่อนนี้เป็นคลองมหาด ทีนี้คำว่าคลองมหาดเพราะไหมเขาก็เลยตัดคำว่า มะออกก็กลายเป็นคลองหาดเข้าใจไหมคะ จริงๆแล้ว คลองหาดเนี่ยมันเป็นบ้านคลองหาดไม่ใช่อำเภอ ไม่ใช่ตำบล บ้านคลองหาด อยู่ใน บ้านท่าเกวียน เข้าใจไหมคะบ้านท่าเกวียนอำเภออะไรคะ อำเภอสระแก้วจังหวัด ปราจีน ดั้งเดิมเป็นแบบนี้นะคะทีนี้มาเข้าสู่บทเรียนที่ครูจะเข้าไปนะคะ ชมพู่ครูก็เลยเอาตั้งชมพู่ตั้ง ชื่อว่าเซิ้งสลานเก็บชมพู่หวานอำเภอคลองหาดโดยมี อุปกรณ์การรำก็คือ 1ตะกร้า 2ชมพู่นะคะทำแล้วชมพู่ เวลารำจริงเราก็เอาชมพู่จริงก็ได้ทีนี้จะให้นักเรียนฝึกให้นักเรียน ทำนักเรียนเปิดดูท่าแรกมันเป็นท่าอะไรคะ ท่าแรกใครจะลุกขึ้นสาธิตท่าแรกให้ครูดู เปิดท่าแรกค่ะ เห็นยังคะลูกเปิดขึ้นให้ครูดูหน่อยเปิดขึ้นมาค่ะท่ารำเปิดท่ารำเปิดท่ารำมีแถวเปิดขึ้นมาค่ะเปิดขึ้นมาเลย นี่นะคะเอกสารการสอนของครูเย็นจิตนะคะชุดการสอน ประกอบการเรียนรู้ มีทั้งหมด8ชุด ชุดที่1เป็นชุด ประวัติความเป็นมาของอำเภอคลองหาดชุดที่2เป็นชุดอะไรคะที่มาของชมพู่หวานชุดที่3เป็นชุดอะไรคะ ชุดที่3ชุดที่3ดูใน ชุดที่3มีทุกเล่มนะลูก ชุดที่3นะลูกนะคำนำหน้าค่ะ ชุดที่3แรงบันดาลใจของเครื่องดนตรี และการออกแบบการแต่งกายชุดที่4เป็นชุดอะไรคะเป็นท่ารำท่ารำที่1 2 3ทีนี้เดี๋ยวครูจะมาขึ้นท่ารำเลยเนาะ นะคะ ท่ารำท่าที่1นักเรียนเก็บหนังสือ ขึ้นค่ะแล้วก็ นักเรียนเก็บขึ้นมาเลยลูก นักเรียนทั้งหมด ยืน เอาท่าก่อนคุณครูขออนุญาตขึ้น บนนี้ เดี๋ยวเราจะต้องใช้อุปกรณ์นะลูกนะ ครูใช้อุปกรณ์แบบนี้ผู้หญิงทำท่าแบบนี้ค่ะผู้หญิงทำท่าแบบนี้ค่ะ กวักมือ กวักมือมือข้างหนึ่งกวักมือ เดินด้วยเท้าขวา 1 2 3แตะ นี่นะคะ อ้าวข้างที่ 2 1 2 3แตะ ตอนนี้เราเท้าอะไรลูก เท้าขวาเอายกเท้าขวา 1 2 3แตะทำอย่างนี้10 ครั้ง ผู้ชายทำท่าอะไรผู้ชาย ผู้หญิงยกด้วยเท้าขวาใช่ไหม อ่ะเธอถือตะกร้า ใช้จริง อันนี้นะลูก ไม่ใช่ คนตัวสูงนี่น่าเป็นผู้ชาย คนตัวเล็กนี่น่าจะเป็นผู้หญิงนะ แบบนี้นะลูกผู้ชายทำท่านี้ มือขวา ไปข้างหน้า ข้างหน้าข้างตัวข้างหน้าข้างตัว 1 2 3 ตบ ย่อเข่าลง เอาใหม่ค่ะครั้งที่ 2 1 2 3 ตบผู้หญิงทำพร้อมกันได้เลยค่ะ1 2 3ผู้ชาย1 2 3 ตบ 1 2 3 ตบ 1 2 3 ตบเข้าใจไหมลูก นักเรียนเท้าเป็นอย่างนี้นะลูกเท้าผู้ชายเป็นแบบนี้ เท้าผู้ชายเป็นแบบนี้เขาย่อลง แบบนี้นะคะ ผู้หญิงอ่ะแบบนี้นะผู้หญิง แบบนี้ค่ะ1กวัก2กวัก3ย่อ ตอนนี้เท้าอะไรลูก เท้าซ้ายอ่ะยกซ้าย1 2 3ย่อผู้ชายทำด้วย1 2 3ย่อ1 2 3ย่อ ทีนี้ ท่าที่ 2ไหนเราไปเข้าสิ ไปเข้าออกมา โอ้ย ติดไม่ได้ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วอ่ะ1 2 3เราต้องไปขึ้นบันไดฝั่งโน้น เราถึงจะกวักมาอย่างนี้ เราต้องกวักมาตรงนี้ นะช่างภาพต้องไปฝั่งโน้น อ้าวพ ร้อง1 2 3หิ้วตะกร้าแบบนี้นะเขียว อ้าวกวักมือ ไปค่ะพร้อมยังเอ่ยขาขวานะลูกนะไปค่ะ1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6แถว1 2 3 7จะ10แล้ว1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10นิ่ง ท่าเชื่อม1 2 3 1 1 2 3 2เดี๋ยวก่อนผู้ชายไม่รู้ทำท่าอะไรใช่ไหมตบมือเฉยๆ ตบมือเฉยๆนะลูกนะท่าเชื่อมนะ1 2 3 3นิ่ง ผู้ชายอ้าวผู้ชายทำท่านี้นะ ตบมือใช่ไหม1 2 3ตบ ไหนลองทำสิคะ ตบ ดู กระทุ้งด้วยขาขวา กระทุ้งด้วยขาซ้ายขาซ้ายก้มมองคู่ ก้มมองคู่ทำลูก ปรบมือ1 2 3กระทุ้งขวา กระทุ้งขวา หันมากระทุ้งขวาค่ะ ได้ไหมคะ เอาไปค่ะ1 2 3กระทุ้งซ้าย1 2 3กระทุ้งขวาทำทั้งหมด10 ครั้ง ได้ไหมลูก ได้ไหมคะ กี่ครั้งแล้วนี่ ฮะ3อ่ะไหนลองดูซิว่ามันจะหมด10ครั้งไหน3ไปค่ะ1 2 3 4นิ่ง นิ่งให้คู่เขามาเข้าคู่4ไปค่ะ1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3นิ่ง อ่ะตบมือตัวเอง เราลองออกมาใหม่เป็นแถว เป็นแถวตอนอะไรคะ เป็นแถวตอนลึกแล้วก็ออกเป็นแถว ไหนลองไปอีกค่ะ ไปออกทางนี้ เพราะฉะนั้นคู่สองไปทางไหนลูก คู่สองทางไหน ไม่คู่สองต้องไปทางไหนต้องเป็นแถวตอนลึกเหรอ
ก็แยกไปเลยค่ะ
อ่ะเป็นแถวตอนลึกไปเดินเดินเดินแถวตอนลึกแถวตอนลึกครบ10ตอนแยกอ่ะแยกไปค่ะแยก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 มาทางนู้น แยกแยกแยก สองโอเค สองสองสองหนูเวทีไหนคะ เวทีสองหนูอยู่นี่โอเคอันนี้ต้องเป็นแถวตัววีหงายมานี่ครับ นี่ครับโอเค อันนี้เปิดปากออกมาทางนี้ครับ โอเค เธออยู่ไม่มีคู่เธออยู่ตรงนี้ นี่อ้าวนักเรียนคะเดี๋ยวเราจะเริ่มลำใหม่จนมาถึงท่าสองแล้วนะ คะ พร้อมยังคะพร้อมแล้วเชิญค่ะ พร้อมอ้าว1 2 3 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3ย่อลง1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8ย่อลง1 2 3 9 1 2 3 10วางตะกร้า1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3พร้อมยัง1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10นิ่ง โอเคอ่ะ ได้ไหมคะ ได้เอาตบมือตัวเอง เชิญนั่งค่ะ เชิญนั่งค่ะลูก นักเรียนคะ นักเรียนคะวันนี้เอาไปคนละ
20
ฮะ
20
เอาไปคนละ20คะแนนแล้วอาจจะ20คะแนน นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคาบหน้านักเรียนจะ ทำกันบ้านท่าที่1และท่าที่2มาเดี๋ยวคาบต่อไปเราจะ ทวนท่าที่1และท่าที่2อีกครั้งนะคะ วันนี้ ขออนุญาตจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เรียนชั้นม.4 ที่ต้องไปเรียนชุดการสอนประกอบการเรียนรู้ของครูเย็นจิตนะคะ วันนี้ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะตบมือตัวเองด้วย
นักเรียนทั้งหมดกราบ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะขอบคุณเช่นกันไป